เข้าเกมมาได้ม้วน อะไรเนี่ย กดไม่ได้ อ๋อ หยุดก่อน อืม ฟองน้ำไดโนเสาร์ เนมอยู่ไหนโอ้ยตัวเนมเท่จัด อะไรเนี่ย relic ความทุกข์ทรมานโหเนี่ยอุ้ยไซเบอร์อะไรเนี่ย โดมินูวิ ว้าว หนึ่งในแปดล้านเก้าเลยเหรอ โหดจัด
อือฮึ
หมุนอัตโนมัติมั่ง อะ เคาะตังก่อนนะ ไม่ได้เล่นหลายวันเลย งงแล้วเนี่ย โอ้ใช่ใช่ใช่ป้าป้าจำได้ว่าครั้งที่แล้วจะ
อืม
เก็บ เอออะไรเดี๋ยอ๋อ โอเคหมุน อุ้ย จะเก็บจะเก็บตังค์ซื้อไอเนี่ยแม่เหล็กเอาไว้ดูดตังค์
นี่ป้าเจอก้อนโชคบนนี้
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาป้าไปหน่อย แม่เหล็กอยู่ไหนแม่เหล็กอ่ะเจอแล้ว
โอเคป้าตามเนี่ยมา
อู้เจ็ดแสนโอเคได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
ป้าตามเนี่ยมานะ
ได้เลยอยู่ไหน
ตรงนี้ป้า
นี่อยู่ไหนวะโอเคเห็นละ
สวมรอยดอกไม้อยู่ตรงนี้
อุ้ย สวยเลยเด่นเด่นเลย สิบสามทับยี่ห้าแล้วจ้า
ตรงนี้ด้วย ตรงนี้
นี้เหรอ ไม่เห็นอ่ะอันนี้อ๋อโอเคเห็นละได้ละสิบสี่ยี่ห้าแล้วครับ
อ๋อ โอเคตรงนี้ด้วย
อุ้ยเนมเจอได้ไงอะลูก
ตรงนี้
สุดๆสิบห้ายี่ห้าแล้ว โหซ่อนอย่างนี้เลยเหรอ
เนี่ยมาหาตอนเช้า
ต้องต้อง
เนี่ยมาหาตอนเช้าอ่ะก็เจอใจเจอมาก็กลับไปกลับมา
ต้องว่าง แจ่มเลยโอเคที่ไหนอีกไหมมีอีกไหม
ตอนว่างๆก็มาหาตรงนี้ตรงนี้
เห็นโอเค สิบหกครับยี่ห้าแล้วจ้า
โอเคตรงนี้
อึ๊บ โอเค สิบเจ็ดทับยี่ห้า
พอยี่ยี่ห้าแล้วใช่ไหม
หัวหน้าทัวร์ เชื่อมือหัวเอ้ยนี่ไงข้างล่างนี้โอเคขอบคุณครับสิบแปดแล้วครับ
ตรงนี้เห็นไหม
สุด
โถถ้า
โหแสดงว่าในพาซ่านี่ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ตรงนี้อ๋อเนี่ยเพิ่งเจออันใหม่ของเนม
อ้าว
สี่สิบแปดทับห้าสิบแล้วโอเค
โอเคจำไว้
นี่ไปเห็นไหม
เดี๋ยวค่อยมาไม่เห็นอะ ไม่เห็นเลย อุ้ยเจอนี้
แถวๆนี้ไม่ว่าจะมีนะเคยเห็นนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วโอเค
เออใช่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 
สิบเก้ายี่ห้า เรียบร้อยเนียมจำ
อ๋อมาคิดออกแล้วมา กลับไปกลับ
เนียมจำได้ไงเนี่ย เอาแล้วเอาแล้วนี่เอาแล้ว
อ๋อเราเห็นตรงนี้ไหม
เฮ้ยเจอแล้วนี่ข้างบนต้นไม้สีฟ้าวิตกโอเคได้ละ ยี่สิบทับยี่ห้าแล้วครับ
นี่ป้าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ป้า
โอเคลงบอร์ด อ๋อโอเคเอ๊ะเอาแล้ว
อืม
มันไม่เรืองแสงอะแสดงว่าเอาแล้วใช่ไหม โอเคน่าจะเอาแล้ว
มันจะมืดมืดอุ้ยได้เสือ ตรงนี้ไปเห็นไหม
เจอเห็นละเห็นเนมละ มาบโดดไปหา
คือ
ตกน้ำเหรอโอ้ยเห็น ต้องขี่บอร์ดไปเอาเหรอ อุ๊ยโอ้เกือบตกยี่สิบเอ็ดแล้วขอบคุณครับอุ๊ยเกือบตก
โอเคโอ้ยอืมอืม
อันที่อันที่เนมบอกอะป้าเห็นแล้วที่ว่า
การต้นไม้อะนะ
เอเนี่ยใช่ เพราะว่ามันมันต้องต้องซื้อต้องซื้ออัปเกรดแล้วโอ้โหป้าก็นั่งงงนานทำไมไม่เห็น
เงียบว่าเออ
โอเคไล่เก็บอันที่เนมบอกก่อนนะ
ตอนได้ผลไม้สีรุ้ง
วีสีลุงก็มา
ยังเห็นผลไม้สายรุ้งมันตกยังก็เลยเก็บมาได้
อันไหนนะที่เนมบอกตะกี้นี่ไงเจอแล้ว ยี่ห้าแล้วเหลือ อ๋อตก ตุ่มเลย
ปะ
หืม อันนี้เก็บแล้วนี่เก็บแล้ว วิเจอแล้วนี่อีกอันหนึ่ง อา
อืม่
โอเค เดี๋ยวดูหลังบอร์ดอีกทีเก็บไปแล้ว ไอ้ตรงนั้นที่เนมบอกอยู่ตรงไหนนะที่ว่าบนเมฆใช่บนเมฆบนเมฆ ขึ้นเมฆก่อนนะ
มันแม่แล้วก็ตรงกิ่งไม้ด้วยนะ
โอเคบนเมฆอ่านั่นไง อุ้ย เรียบร้อยยี่แปดทับห้าสิบ เดี๋ยวดูรอบ
โอเคตรงนี้อีกนะปะ
ดูรอบเมฆก่อนนะ ตรงไหนอีกเหรอ ฝึกโดดทีละขั้นทีละตอนดูดีๆเผื่อมันซ่อนอยู่
ตรงนั้นไม่มีเนมดูละไม่มี
บนเมฆก็ไม่มีแล้วเหรอ
เนมโดดไปละมีแค่หนึ่งชิ้น
อ๋อโอเค งั้นเราลงไปข้างล่างกันเถอะ
ตรงนี้ปะนี่เก็บยัง
น่าจะเก็บแล้วนะเดี๋ยวดูก่อนนะ เก็บแล้วเก็บแล้วไม่มี เฮ้ยตรงนี้มีงานหนึ่งซอกนี้มีงานหนึ่ง
อืม
ซอกริมหาดถ้าละ
ใช่ ลืม
ดูตรงฉลามก่อนนะนี่หลังถังเอ้ยหลังเรือนี้มีเนมเก็บยัง
ใช่
เดี๋ยว
เก็บมาแล้ว
ฮึบโอเค ร้อย โดดไม่ข้าม
ขี่สเก็ตบอร์ดบนเรือ
อันน่ะว่าที่มีที่ที่อันนั้นอยู่เอ้ยอันนี้เรืองแสง
ใช่ อ๋อ
ตรงนี้เนมเก็บยังนี่เสาเนี้ยเสาเนี้ย
ไป ไหน มันเก็บไปนานแล้วบนไหนอะ
โอเคงั้นไปพาซ่ากันเพราะว่ามีอันที่
ไหน เสา เสาไหน
ลืม ฮะ เสาเล็กๆอ่ะเสาปูนอ่ะ
เสานี่เหรอ
เดี๋ยวจะพาไปนี่ไงเสา
นี่เหรอ
ใช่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  นั่นน่ะเออเห็นปะ
ไหน ไม่เห็นมีเลย
อ้าวทำไมป้าเห็นนะ เก็บไปแล้ว แอบซ่า ไหนนะไหนนะ มีไหม มีไหม อันนั้นอันนั้นข้างหลังเก็บไปแล้ว โดดขึ้นยังไงก่อน ฮึบ ฮึบ โอเค อยู่ไหนนะ เฮ้ย นั่นไง เห็นหนึ่งอัน
ไหน
ซ้ายล่าง นี่ ตรงดอกไม้ สีฟ้า ลงไปแล้ว ฝับ นี่ สามสิบสี่ เอ้ย ตรงซอกนี้ก็มี นี่ สามสิบห้า โอเคเลย
อืม
ปาวิ่งหา เจอแล้ว โอเค สามสิบหก มีตรงไหนเนียนๆอีกไหมนะ
ป้าไม่ขายของเหรอ
เฮ้ย เจอแล้ว เดี๋ยวค่อยขาย เล่นไปก่อน หาไม่เจอ เต็มเลย อุ๊ย กล่องของขวัญ เรียบร้อย
ป้ามีกี่อันแล้ว
สามสิบกว่าอันครับ เจอแล้วอีกอันหนึ่ง ซอกนี้ อ่า
หนุน
ขึ้นตากันเลยทีเดียว
ตัดขา
ริมน้ำริมเกาะ เฮ้ย เจอ โอ้โห นี่หลังครีมเล็ก สามสิบเก้าทับห้าสิบแล้ว
ไหน
นี่หลังครีมเล็กอยู่
ไหนไปอยู่ไหน
นี่นี่ป้าโดดอยู่ ที่ที่เนมบอกว่าครีมอ่ะ เนี่ย หลังครีมเล็กเนี่ยมี
ไหน
นี่ไง
โอเคเห็นแล้วยังไม่ได้ยังเก็บไปนานแล้ว
โอเค ขึ้นไปหาต่อนะแป๊บนึง มีไหมนะ หนมหวาน หนมหวาน ฮึบ โอ้ ไม่มีแฮะ เอ้ย โอ้โห ใต้นี้ เนม นี่ ใต้นี้ อ้า
อ๋อ เก็บแล้วเก็บแล้ว
โอเค ตกไปแล้วนะ
เก็บนานแล้วด้วย
เหลืออีกสิบอัน สี่สิบทับห้าสิบแล้ว โอ้ เจอเฉย นี่ตรงนี้หลังนี้ นี่ปลาโดด นี่ ริมหาด
เก็บแล้ว
โอเค โอเค เราลองขึ้นเมฆโดดไปทางเรือดู บึ๋ง โห ไกลกว่าเดิม ไม่น่าใช่ละ นะ แต่ถ้า แต่ถ้าอยู่ตรงนี้ล่ะ ป่ะ ขอป้า จุ๋ม เรียบร้อย
ฮะป้าจะขึ้นเรือเหรอ
ใช่ อยากลองไปดู
ป้าเรือแล้วไม่มีมันไม่มีที่ยืนให้ตรงนั้นน่ะมันเป็นแค่ฉาก
อ๋อ เอาฉากก็ฉาก เชื่อแล้วล่ะตกน้ำรัวๆ
เนี่ยเห็นไหม ผ่านเราไปแล้วมัน
โอเค สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน เวลามีน้อย เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย